เมื่อโทรศัพท์เราแจ้งเตือนให้กดอัปเดต มีหรือเราจะไม่กดใช่ไหมคะ แต่ต้องระวังให้ดีตรวจสอบก่อนนะคะ ว่าอันนั้นของจริงหรือของปลอม Digital Life วันนี้นะคะเฟรมขอพามาอัปเดตเรื่องราวของระบบ Android กันหน่อย หลายคนบอกว่าเวลาที่มันมีหน้าจอเด้งขึ้นมาว่าให้อัปเดต System หรือว่าอัปเดตระบบหลายคนรีบกดทันที เพราะว่าอยากจะใช้เวอร์ชันใหม่ แต่เฟรมอยากจะเตือนแบบนี้ค่ะสำหรับสาวก Android นะคะ ต้องระมัดระวังให้ดี ตรวจสอบให้ดีก่อนว่าอะไรที่มันเด้งออกมาเป็น notification นั้น ใช่ของแท้ที่มันส่งมาจากระบบหรือเปล่า เพราะไม่เช่นนั้นมันอาจจะกลายเป็นมัลแวร์ที่มาขโมยข้อมูลของคุณทั้งหมดภายในโทรศัพท์ก็เป็นได้ค่ะ ซึ่งเจ้ามาแวร์ตัวนี้นะคะมันฉลาดมากๆ มันพยายามปลอมตัวแล้วก็เรียกร้องความสนใจให้ทุกคนสนใจมัน มันมาในรูปแบบของ System Update แต่สิ่งที่สังเกตง่ายๆ ข้อแรกเลยที่เฟรมอยากจะบอกทุกคนคือ ตอนที่มันเด้งเป็น noti ขึ้นมาใช่ไหมคะ เราต้องดูว่าใครเป็นคนส่งมาให้เรา ใช่ Google Play Store หรือเปล่า ต้องดูดีๆนะคะ เพราะว่าเจ้ามาแวร์ตัวนี้เนี่ยมันปลอมแปลงแม้กระทั่งตัว G ซึ่งคล้ายกับสัญลักษณ์ของ Google มากๆ แต่มันจะมาแค่ตัว G ตัวเดียว เราต้องสังเกตให้ดีแยกให้ออกนะคะ ระหว่างตัว G ที่เป็นของปลอมกับ Google Play Store สังเกตให้ดีตามนี้เลยค่ะ อย่างที่ 2 ที่เราจะเช็คได้นะคะคืออย่าเพิ่งกดอัปเดตทันทีให้เราเข้าไปที่ Setting หรือว่าการตั้งค่าของเครื่องเราก่อน แล้วก็เลื่อนไปที่ Software Update ถ้าไปถึงที่ Software Update กดเข้าไปปุ๊บดูก่อนว่ามีให้เรากดอัปเดตหรือเปล่า ถ้ามีเราก็กดอัปเดตได้สบายใจหายห่วงค่ะ แล้วถ้าเราบังเอิญกดติดตั้งเจ้ามัลแวร์ตัวนี้เข้าไปในเครื่องจะเกิดอะไรขึ้นมัลแวร์ตัวนี้นะคะมันฉลาดมากๆ มันเป็นมัลแวร์ตัวเดียวกับโทรจันนี่แหละ แต่ว่ามันแยกออกมา มันชื่อว่า Remote Access Trojan คำว่า Remote Access คืออะไร คือเจ้ามัลแวร์ตัวนี้เวลาที่มันติดตั้งไปในเครื่องเราแล้วปุ๊บ มันสามารถรีโมททุกอย่าง หรือว่าเป็นกระจกสะท้อนทุกอย่างในเครื่องของเราเนี่ยให้กับเจ้าของของมันที่เป็นคนปล่อยมัลแวร์มาเห็นทุกอย่างในเครื่องของเราเลย สามารถเห็นได้แม้กระทั่งรูปทั้งข้อมูลในโทรศัพท์ รวมถึงตอนที่เราคุยโทรศัพท์อยู่ มันก็แอบฟังแถม record บันทึกเสียงของเราไว้ได้หมดเลยนะคะ ซึ่งมันคล้ายๆกับการทำงานเวลาที่เรา work from home แล้วอยากจะรีโมทมาที่ออฟฟิศเพื่อมาดูคอมในออฟฟิศแบบนั้นแหละค่ะ และที่สำคัญนะ มันสามารถรู้ location แบบ real time ของเราได้เลย น่ากลัวมากๆนะ ถ้าใครโดนติดตามอยู่แบบนี้เนี่ย อันตรายนะคะ เพราะว่าเขาจะรู้จุดที่เราอยู่ได้ทุกอย่างเลย ส่วนข้อควรระวังนะคะสำหรับใครที่ใช้อุปกรณ์ของ Android นะคะ แนะนำเลยคือต้องโหลดแอปจาก Google Play Store เท่านั้น เพราะว่าเขาเช็คมาแล้วว่าใน Google Play Store นั้นไม่มีมัลแวร์ตัวนี้ แต่ถ้าใครไปดาวน์โหลดแอปเถื่อนตามเว็บต่างๆเนี่ยอาจจะโดนมัลแวร์ตัวนี้ติดตามเข้ามานะคะ ส่วนถ้าใครใช้อยู่ใน Windows หรือว่าในคอมพิวเตอร์นะคะ เขาบอกว่าอยากจะให้ติดตั้งที่มันเป็นซอฟต์แวร์เกี่ยวกับ Security ไว้ เพื่อที่จะป้องกันเจ้ามัลแวร์ตัวนี้ค่ะ หรือไม่นะคะก็เข้าไปตั้งค่าในคอมพิวเตอร์ของคุณว่าไม่อนุญาตให้รีโมทได้ มันจะมีตัว setting ตัวหนึ่งที่ไม่อนุญาตให้ใครหรือว่าแม้แต่เราก็ตามเข้าไปเห็นคอมพิวเตอร์ของเราในระยะไกลนั่นแหละค่ะ เห็นไหมคะเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมันพัฒนาขึ้นทุกวัน แล้วเจ้าไวรัสเจ้ามิจฉาชีพ เจ้าอาชญากรทางไซเบอร์ก็พัฒนาตามไปด้วย เพราะฉะนั้นอย่างที่เฟรมบอกไว้ว่าเรื่องของเทคโนโลยีไม่ใช่แค่เรื่องเทรนด์แต่ว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตเรา เพราะฉะนั้นมาอัปเดตไปพร้อมกันทุกวันกับเฟรมเลยนะคะ